สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ นุ้ยมีข่าวมาฝากทุกคนค่ะจากประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ค่ะ ว่างงานนะคะ รับไปเลยค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง ประกันสังคมนะคะ เปิดให้ลงทะเบียนรับเงินชดเชยค่ะ นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของนุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ประกันสังคมนะคะ มีข่าวมาบอกผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ค่ะ สามารถลงทะเบียนรับเงินชดเชยกรณีว่างงาน รับไปเลยค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง เพราะสาเหตุนะคะ หยุดงานเพราะโควิด ตกงาน ลาออก ประกันสังคมพร้อมที่จะดูแลทุกคนอยู่แล้วค่ะ แต่อันนี้สำคัญนะคะ คือต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หก เดือน ใน สิบห้า เดือนย้อนหลังก่อนวันที่ว่างงานค่ะ ซึ่งมีรายละเอียดต่างกันไปแต่ละกรณีค่ะ ประกันสังคมน่ะ เปิดขั้นตอนลงทะเบียนรับเงินชดเชยกรณีว่างงาน รับไปเลยนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง ขั้นตอนการลงทะเบียนกรณีว่างงานเนี่ย ต้องทำผ่านเว็บไซต์กรณีถูกเลิกจ้าง รับไปนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างค่ะ ครั้งละไม่เกิน สองร้อย วันนะคะ แต่ถ้าว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัยค่ะ รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาไม่เกิน เก้าสิบ วัน กรณีลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างนะคะ รับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างค่ะ ครั้งละไม่เกิน เก้าสิบ วันนะคะ แต่ต้องส่งเงินสมทบประกันสังคมมาไม่ต่ำกว่า หก เดือนค่ะ ก็จะสามารถขอเงินชดเชยได้นะคะ ต้องลงทะเบียนว่างงานกับประกันสังคมภายใน สามสิบ วันหลังจากว่างงานนะคะ อย่าลืมนะคะ ภายใน สามสิบ วันหลังจากว่างงานค่ะ โดยต้องขึ้นทะเบียนผู้ว่างงานและรายงานตัวผ่านเว็บไซต์นะคะ นุ้ยจะขึ้นเว็บไซต์ให้ค่ะ และเงื่อนไขนะคะ ว่างงานรับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเนี่ย เงื่อนไขก็มีดังนี้นะคะ ก็คือต้องส่งเงินประกันสังคมครบ สาม เดือนค่ะ ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนก่อนลาออกนะคะ และต้องขึ้นทะเบียนเป็นผู้ว่างงานและรายงานตัวผ่านเว็บไซต์ค่ะ นุ้ยก็จะขึ้นให้เหมือนเดิมนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ทุกคนก็ยังสามารถใช้สิทธิสวัสดิการจากประกันสังคมต่อได้อีก หก เดือนนะคะ โดยไม่ต้องจ่ายเงินประกันสังคมในระยะเวลานั้นค่ะ เช่น ค่าทำฟัน ค่ารักษาพยาบาล ค่าคลอดบุตรเป็นต้นนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ทราบแล้วนะคะ ถ้าว่างงานจากเหตุสุดวิสัย รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกเลิกจ้าง รับเงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลาออกสิ้นสุดสัญญานะคะ รับเงิน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบข่าวจากประกันสังคมค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย